สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลนำสิ่งทางในยูทูบลากระทั่งเพจครับกลับผมใจหนุ่มบุตรคนบอกว่าจากครับพี่น้องก็อยากรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ ยังอยู่กับทีมงานเฮาครับอยู่กับรถขดซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้า สี่ ขีดสิบครับครับโดยจันแบทครับ พามาเบิ่งการใส่ดิน อันนี้เป็นดินทรายนะครับทรายกับทรายอีหลีอีหลอนี่พี่น้อง ทรายแท้ๆเลย รถนี่ไปยากครับ ดูการใส่ดินนะครับ ใส่ไหลใส่ไหลเอาให้อืมสิไหลซ้ำไหนทาเบิ่งเอานะครับ <laughs> แลนผ่านบ้านผู้ใดนี่ ควักขนาดครับอยากได้ เห็นการใส่ดินเลี้ยวนะครับ เป็นการใส่ดินทีมงานเฮาอืม <laughs> พูด อืมไป ออกก็บ่ได้ปะนี่ เดี๋ยวละสองร้อยเศร้าพี่น้อง เดี๋ยวละสองร้อยเศร้าครับ ในการใส่จานแบตจัดให้ เอาผู้ใดสิเอาต่อ ขอมาครับ หลังจากกินข้าวเที่ยงครับพี่น้องวันนี้วันแห่งความรักนะครับทักทายพี่น้องเด้อนะครับเบิร์ดสมองสุบอลครับสิบสี่กุมภา สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับวันแห่งความรักนะครับ หักกันแล้ว ก็อย่าทิมกันเด้อดิ <laughs> หักกันแล้วก็พากันไปใส่ดีมื้อนี้นะครับสำหรับผู้สาวผู้บ่าว มื้อนี้เห็นทีมงานผมเพิ่นขับรถนะครับหลายๆคนบอกว่าสิไปพุ่นละ คือจะเป็นจบอยู่รีสอร์ทครับ <laughs> ต้องใช้สิไปเตเว่นมาสัญญารีสอร์ทเต็มมาสันวะ สิไปเฮ็ดหยังเลยเฮ้ยไปนอนอยู่น้ำกันซื่อๆครับ <laughs> อ่ะทักทายเด้อนะครับเว้าหยอกเว้าเล่นซื่อๆพี่น้อง วันวาเลนไทน์กะบ่ต่างกันดอกเหตุการณ์เหตุงานคือเก่านะครับสำหรับทีมงานเฮาหจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับรับใส่พี่รับใส่น้องเบิดสมองสุบอลตอนนี้อยู่ที่บ้านกลางนะครับบ้านกลางตำบลกลางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ แล่นไก่ครับวันนี้ระยะทางอยู่โอ้ห้าโลหกโลครับ ห้าหกกิโลพุ่นละไกลอยู่นะครับ ไกลก็ต้องต้องวิ่งเหมือนเดิมนะครับประมาณงานบ่จบครับ งานไม่จบเราก็ต้องทำให้มันจบนะครับ ครับทีมงานเฮาก็ยังสู่คือเก่าพี่น้อง มีงานมีการกระเอิดใส่เอินหาได้คือเก่า นะครับ เอินใส่เอินหาได้ได้เหมือนเดิม เบิ่งการตักดินซะก่อน อืม <laughs> คันนี้กระบะข้างสูงครับกระบะข้างนี่มันสูงก็ใส่ดินกับเนี่ยเบิ่ง จงอางจ็อกกี้ก็สูงนะครับ รถคันนี้เอามาจากขาวดำชลบุรี ผลเบิ่งการใส่ดิน จานแบตก่อน ใส่เอาให้ไปว่าเปลี่ยนไปเลย เอาให้มันถือใจเจ้าติ <laughs> เอาให้มันถือใจผู้ซื้อครับ ตัดไป ตัดไปกองให้พร้อม <laughs> ดูการลอกก่อนนะครับเบิ่งการลอกหน้า ตรงนี้มันเนิ่นครับเนิ่นแห้งนะครับโน่น จนบ่ได้เขาได้น้ำครับพี่น้อง ก็ จนได้ ลอกลงไปนะครับเบิ่งให้หน้าก่อน ฝีมือก็ยังโอเคเป๊ะอยู่นะครับ เอาถอยมาถอยมาไปเจ้าก่อน มีงานมีการเด้อพี่น้องเด้อเอินใส่เอินหาคือเก่านะครับทีมงานหอจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับกระผมใจหนุ่มท่อนคนบอกคนจ่าครับพี่น้อง พร้อมบริการพี่บริการน้องมดสมองสุบอลนะครับบรรยากาศมื้อนี้ฝนกำลังลิ่นครับ ฝนเหมือนฝนจะตกนะครับ นั่งกินข้าวว่างหันนี่ก็กินน้ำกับบ่ท่าน ฝนมากครับ พอจะกินข้าวแล้วเท่านั้นล่ะเศร้าจ้อยโอ้ยจะมาเฮ็ดใส่กันเด้อนะฝนก็ได้ <laughs> ดินแบบนี้อุ้มง่ายนะครับอุ้มอุ้มในหลายอุ้มได้เต็มบุกี้ ก็ใส่เข้าไปเยอะๆนะครับเอามันถึงใจผู้ซื้อเอามันถึงใจผู้จ้างนะครับ วันนี้แล่น้ำกันอยู่หาขั้นกับ รถดำห้าคันนะครับในการวิ่งด้วยกันนะครับ คันนี้ก็ โอ้เปลืองน้ำมันครับ แล่ระยะทางไกลๆนี่ผมรู้สึกว่ารถดำนี่เปลืองน้ำมันหลาย <laughs> เบิดมือพันกว่าบาทครับ ดูครับดูการใส่ดินก่อน เยอะขนาดนี้ไม่ซื้อไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ <laughs> เพราะหันเพิ่งยังมาสั่งครับ เมื่อกี้ก็เดินมาสั่ง เอาให้แน่จักสิบรถมาเลยมาเอาเดี๋ยวจัดให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับสำหรับลูกค้าผู้ที่น่ารัก ทีมงานเฮากะเสียเอาไปให้เร็วๆนี้ละนะครับ อันนี้วันแห่งความรักนะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสิบสี่กุมภาพันธ์นี่เป็นวันแห่งความรักของทุกปีครับปีนี้กะให้รักพ่อฮักแม่ฮักลูกฮักเมียหลายๆดื้อนะครับพี่น้อง สำหรับกับผมเองกับท่านในมีของขวัญให้จักบาทจักอย่างครับ สำหรับลูกเมียก็ได้เนาะ เมื่อแรงพลาสิจัดให้จักดอกสองดอก <laughs> เมาเหรียญได้พี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวจะซื้อดอกกุหลาบไปให้ครับ บ่อยเป็นดอกได้ให้เป็นต้นรถเอาไปปลูกนะครับโอ้ย ใส่ไหม โปวดโพ่บกโม่บกแตงครับ ปักฟักปักแป้ง <laughs> ใส่กระดอกกระเดือ เอาซุปเปอร์เล็ก ไอ้กับทีมงานครับขอบคุณทีมงานที่มาแลนซอยกันนะครับ อันนี้ มีรถร่วมสองคันนะครับรถเจ้าของสามคัน สำหรับรถดำอยู่นี่นะครับสำหรับที่นี่เนาะ วันนี้ก็ คงสีบ่ฮอนมาได้สำหรับคนขับรถกระไดบ่สิเป็นรถไถรถดำครับ บรรยากาศคลึ้มๆ ฟ้ามืดที่ยังฝนสิตกครับ ดินทรายยังสี่ก็ดีเนี่ยแต่รถไมคโครกับบ่เปลืองน้ำมันแห้งครับแต่ว่ารถดำแล่นทางไกลกับเปลืองในจังหน่อย ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งเด้อนะครับบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube หรือทางเพจครับ ผู้ละคนก็ทักมาถามผู้ละคนก็โทรมาเล่นน้ำนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี วัดสมองสวรครับ ที่พี่น้อง อ่าโทรมาสอบถามข้อมูลก็ตามแต่ที่ติดตามเขาเบิ่งในคลิปก็ตามแต่นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับ เมื่อวานก็โทรมาแต่ไสล่ะทาง ยโสบ่นะครับ ทางยโสแล้วก็มีสารคามโทรมาหานะครับเอาก็ยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษาสำหรับผู้ อ่าอยากรู้เรื่องรถกะก็โทรมานะครับบางเทื่อกะแต่ว่าบางที่ก็ยากก็อาจจะคุยน้ำเดบ่โดนนะครับแต่ว่าคันมือใดบ่ยากก็เว้าน้ำได้โดนนะครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับ เอาเบิ่งอีกหนึ่งเที่ยวครับ สำหรับการใส่ดินใส่หลายปานนี้ขันบ่ซื้อกะ บ่จักสิว่าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> วาเลนไทน์ปีนี้ครับยังบ่ทันได้เห็นหน้าเมียอยู่ <laughs> บ่ทันได้กลับบ้านอยู่นะครับเอ้าเมื่อแรงเมื่อไหร่ยังสิกลับยังสิก็ได้พ้อกันเด้อนี่ครับ <laughs> วาเลนไทน์ก็ฮัก เอฟ ซี คือเก่านะครับฮักพี่น้องเฮาเบิดสมองสวรรค์ครับ กับทีมงานฮอตจะก่อเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับกระผมใจเองบุตรคนบอกคนจ่ายอยู่ในช่องครับ ตอนนี้ถมที่อยู่ที่ ทางมาบ้านกลางครับบ้านกลางตำบลกลางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ขอบคุณเฮียโจครับที่ วางใจใช้บริการนะครับ วางใจใช้บริการทีมงานเฮานะครับ ขอบคุณ นายหนาหลายๆหม่องที่โทรมา <laughs> โทรมาเอื้อนใส่งานนะครับแต่ว่ามันยังติดอยู่ช่วงนี้นะครับวันนี้ก็หลังจากเซตนี้วันนี้ก็คงจะเซตนะครับคิดว่าน่าจะเซต เสร็จนี้ก็คงจะเดินทางต่อไปที่บ้านนนดูนะครับบ้านนนดูตำบล โคกชำแระนะครับอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับงานชาวบ้านนะครับ เป็นงาน เรียนขายน้ำบาน ประมาณสักสองสามร้อยเที่ยวนี่ละ เอาไปเจอกันที่ทางนั้นนะครับเสร็จจากนั้นแล้วก็น่าจะใกล้ๆแถวนั้นนะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่ งานบริษัทของ บริษัทร่วมสินไทยนะครับ บริษัทร่วมสินไทย ถึงเซ็นสัญญาไปแล้วนะครับเอาก็ว่ากันไปครับพี่น้อง ยังหมดท่านใด ไปเริ่มงานในเพื่อนอยู่ เดี๋ยวจัดให้เนาะ เพื่อนว่างได้แล้วครับ
อันเพิ่นว่าดันให้นำบ่ครับคันอันนั้นนี่สองร้อยห้าสิบ
โอ้มันจะดันให้น้ำบ่ ดันให้ก็ได้ครับสองร้อยห้าสิบครับ แม่น
เอาสิบรถ
สิบรถเนาะ อยู่นี่เนาะ เดี๋ยวฮะ
นี่นะครับทางป้า ไก่นะครับป้ายุค่า
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรถดำเข้ามาเดี๋ยวผมบอกเขาเอาไปไปลง เออน่าจะไปขายอยู่หันบ่ เดี๋ยวไปขายอยู่หันเลยที่ขายอยู่นี่ เนาะเดี๋ยวไอ้รถดำเข้ามาเดี๋ยวก็กลับมาเที่ยวนี้ก็ไปเอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องบนนำสิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องก่อนนะครับผมสิไปเบิ่งหมองลงดินในเพื่อนอีกก่อนนะครับ โชคดีมีเงินใส่ครับพี่น้องครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ